สวัสดีวันที่ 13 ครับผมนะกับช่องของเรา TRAP Channel นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อัดคลิปตอนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆมากๆนะครับ วันนี้ คือแอตโตไปส่งของอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ เข้าในช่วงบ่ายรีบเคลียร์งานที่งานข้างนอกนะ ไม่ใช่งานในช่องให้สำเร็จเสร็จ แล้วก็ตอนเย็นก็ พักผ่อนไปนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้นอนน้อยมากนอน คือช่วงนี้จะนอนตี 4แล้วตื่น9 โมง 10 โมงเกือบทุกวันเลยมันแค่ประมาณ4-5 ชั่วโมงแล้วก็เลยถือโอกาสช่วงบ่ายไปสักชั่วโมงกว่างีบไปนะครับ แล้วตื่นมาคือตอนนี้มันเกือบเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว วันนี้แอตโตก็จะมีแบบไปถ่ายรูป กระเป๋ากล้องอยู่นี่แล้วก็ไปถ่ายรูปในส่วนของหมากรุกนะครับ หรืออะไรต่างๆนี่คือตอนนี้หาอะไรถ่ายรูปเล่นอยู่ เพราะว่าต้องการได้มุมอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะไว้ลงอัพเพจถ่ายรูปบ้างนะครับนะแล้วก็ ในวันนี้ ก็จะตัดคลิปที่เป็นช่วงใหม่ที่เราเคยพูดกันเอาไว้ ขอขอบคุณน้องมากนะที่สนใจจะดูนะครับนะยังไงเดี๋ยวเราพยายามจะรีบคลอดคลิปพวกนี้ออกมาให้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณมากที่สนใจนะครับ ก็พยายามตัดอยู่เพราะพรุ่งนี้วันนี้เราจะอยู่ดึกไม่ได้ด้วยเพราะพรุ่งนี้แอตโตต้องไปทำงานในช่วงเช้าให้เสร็จก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับรีบส่งของปุ๊บขอกลับมาเนี่ยตอนนี้ คือก็มาอัดให้น้องๆดูก่อนแล้วก็จะเตรียมชาร์จแบตนู่นนี่นั่นไว้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ แล้วตอนนี้จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้แอตโตมีแผนในหัวเต็มไปหมดเลยนะ มีแผนแบบประมาณว่า ถ้ามันเหตุการณ์มันเริ่มปกติลง หรือว่าปกติลงแล้วแบบไม่มีอะไรแล้วเงี้ยอยากออกไปถ่าย อยากออกไปทำนู่นทำนี่นะครับนะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ค่อนข้างจะตักตวงสิ่งที่เราอยากรู้ แล้วก็ได้สนใจและได้อะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้มากๆเลยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบว่าวันนี้กำลังมีความคิดในหัวอยู่ว่าจะซื้อไมค์หัวกล้อง ที่น้องๆได้ยินเสียงเนี่ยมันคือไมค์เป็นคือเสียงจากไมค์ของกล้องนะครับนะโดย <coughs> ถ้าจะพูดถึงเรื่องไมค์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราอัดคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยไมค์มันเป็นส่วนสำคัญในการทำนะ มันช่วยได้เยอะนะครับ บางทีอย่างคลิปที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยถามว่าอีไมค์หัวกล้องเนี่ยถ้าฟังดีๆอ่ะอันนี้เราใส่ sound เข้าไปถ้าฟังดีๆมันมีเสียงพัดลมอยู่เนี่ยมันเป่าฟู่ฟู่ฟู่เนี่ยแต่ว่าเราก็ดึงออกมาจากพัดลมหน่อยเพื่อจะไม่ให้แบบได้ยินเสียงพัดลมนะครับ มันจะรับได้ดีเกินไปนะครับในใช้คำนี้ละกันเดี๋ยวเราถ้ามันจะอยากสนใจเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในเรื่องพวกนั้นให้ ในไมค์ที่เอามาเสียบเนี่ยมันจะเป็นไมค์ประเภทที่จับเสียงได้ไม่ได้ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นเลนส์ที่ต่ำกว่านี้ แต่ว่ามันจะ scope มันจะยิงไปทางข้างหน้าให้จับเสียงได้เฉพาะแบบ sound ที่อยู่ข้างหน้าเราเงี้ยนะครับตอนนี้คือเห็นราคาก็ไม่ค่อยแพงกันด้วย ว่าจะซื้อมาใส่นะครับกล้องที่ใช้อยู่นี่เหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่ดูก่อนว่าจะใช้อะไรบ้างนั่นเองนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ มีโปรเจกต์ในหัวแล้วก็เงินเอาจริงๆอ่ะพอช่วงนี้ได้เงินมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยแบบเป็นโอกาสดีที่จะซื้อของที่ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็อาจจะหาขากล้องอันเล็กที่ไว้วางนะครับ หรือไว้จับนี่มาเพราะว่าตอนนี้ถือด้วยมือเปล่าอยู่นะครับผมนะก็หลังจากนี้คือจะมีคลิปแบบ vlog ของแอตโตเองหรืออะไรเงี้ย เยอะมากขึ้น นะครับเราไปทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีคลิป vlog ให้ดูกันนะครับนะในช่องเราก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ในช่วงหลังยังมีการ์ดนะยังมีการ์ดอยู่แต่หลังจากนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์หนักๆขึ้นนะครับการ์ดเราอาจจะ drop ลงไปจนกว่าภาค V จะมาเรายังพูดเดิมว่าจนกว่าภาค V จะมาเราจะไม่สนใจภาค GZ แล้วนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผมนะสำหรับวันนี้มันไม่ได้มีอะไรเยอะต้องขออภัยถ้าน้องๆที่อยากดูแล้วแบบวันนี้มีอะไรเยอะเพราะว่า ประเด็นหนึ่งก็คืองานค่อนข้างยุ่งพอสมควรเหมือนกันนะครับงานแล้วก็ พักผ่อนด้วยเพราะว่าถ้าไม่พักเนี่ยพรุ่งนี้จะไม่ไหวเอาพรุ่งนี้ต้องใช้แรงใช้พลังใช้อะไรเยอะมากนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผมนะที่ติดตามมาโดยตลอดนะจ๊ะสำหรับ คำถามครับ ก็ ขอตอบน้องก่อนเห็นมีคำถามหนึ่งแต่มันไม่ได้คลิปในคลิป day หรอกมันมีน้องก็ไปถามว่าทำคลิป battle ที่แบบว่าเป็นคลิปหนึ่งสัก 3-4 แมตช์ 2-3 แมตช์ได้ไหมต้องบอกก่อนว่าไม่สะดวกทำจริงๆครับแค่สะดวกทำคลิปลงเป็นรายสัปดาห์ทีละคลิป2คลิปยังไม่ค่อยว่างเลยนะครับนะเพราะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าถามว่าเล่นผิดก็เล่นผิดแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นเลย ไม่มีเวลาเล่นเลยคือถามว่าทำช่องก็ต้องมาว่างเล่นสิก็มันไม่ว่างไงนะครับนะก็ยังอยากทำให้ดูอยู่แต่เนี้ยก็คือถ้ามันหลังจากเนี้ยถ้ามันแบบยังมีปัญหาอะไรปะปายคือเราจะทำเท่าที่มันทำได้แล้วเราจะไม่ลงเยอะและเราก็ทำเท่าที่มันลงได้แล้วก็ทำเป็นเรื่องอย่างอื่นแทนเพราะว่านั่นแหละคือปัญหาว่าเราไม่ได้ว่างทำมากๆขนาดนั้นคือต้องบอกอย่างที่บอกกันมาทุกคลิปว่า ช่องอ่ะเราทำเพราะใจรักนะครับมันแบบอารมณ์เหมือน มันไม่ได้ทำให้เราจุนเจือได้ใครน้องๆคนไหนคิดว่าเฮ้ยทำช่องแล้วแม่งแบบ ไปไวว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ไวนะมันเหนื่อยมันลงอะไรไปเยอะมากก็หลังจากนี้คือก็จะทำ เป็นอย่างอื่นที่ผสมกันอย่างเนี้ยเข้าไปด้วยเพื่อให้คอนเทนต์มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น นะครับนะแล้วก็ในช่วงนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะข้อช่วงใหม่มาเป็นช่วงสั้นๆเป็นโปรเจกต์สั้นๆเพื่อณช่วงนี้ที่เรื่องหยุดกันอยู่เนี่ยนะครับจะได้มีอะไรไว้ดูเล่นกันเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ติดตามชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเนาะฝากแฟนเพจด้วย Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official ครับจะมีคอนเทนต์นะครับและพยายามจะคลอดคอนเทนต์อยู่ขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับนะขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากร้านครับ TRAP Shop นะครับผมสนใจก็สั่งเข้าไปสั่งสินค้ากันได้นะตอนนี้เปิด pre-order GBT 13 อยู่นั่นเองนะครับวันนี้ไปละเจอกันใหม่ในคลิป อื่นๆของเราครับผมนะก็ในวันนี้มันจะลงวันพุธใช่ไหมวันพุธมีคลิปลงนะวันนี้มีคลิปลงลืมบอกนะครับตอนเย็นโอเคไว้เจอกันครับผมไปละสวัสดีครับ